เดิน เดินทางครับ ฝนตกพอดี ไป Rain Tree Khao Yai โฮเทล ถึงแล้ว Rain Tree Khao Yai โฮเทล ทางโรงแรมเขาก็จะมี กิจกรรม ให้เด็กๆเยอะแยะครับ ออกมาข้างนอกหาอะไรกินกันอิ่มท้องซะหน่อย กองทัพเดินด้วยท้อง หมูกระทะซะหน่อย
นางแบบหน่อยนางแบบวันนี้แต่งชุดสวยวันนี้แต่งชุดสวย เลยย่าดูเลยย่าดูเขาพาเรามาไหนเนี่ย มีความด้วย หนูเคยมาเหรอ เหรอแล้วมีอะไรมั่ง
阿迪亚很强哎，他一定有偷偷的一直在观察我们这边有没有走出来。
เช้ามาเล่นเด็กหนูปีนได้ป่ะหรือ
บินได้ตอนนี้อยากบิน
กลับที่พักแล้ว ดูห้องนอนดูสิ แล้วก็ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
ใส่ในซองเดี๋ยวได้ถวาย
ทำสังฆทานครับ ทำบุญ
เอาให้โยมตั้งนะโมสามจบ
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาโยมว่าตามอิมานิมายังพันเต สาธุอาโยมมาประเคนจ้ะ ยกมา
เจมา
โอเคมาเดี๋ยวตาถ่ายรูป
มาไหม มามาประเคนด้วยกันมาลูกมาอ่ะทุกคน ยกมาลูก มาเด็กๆมาเจมาปะ มาเร็วย่าเร็วหลวงพ่อท่านคอยมาลูกหนูยืนเอาไม่ต้องนั่ง
เออ
มา ทำเองเด็กๆ มาเหยียบยายเหรอเหยียบยายอ๋อ
จ้า
สาธุอ่ะไหว้พระดีๆลูก
เอาให้โยมรับพร
อ่ะรับพรกัน
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะ
ระวังตกบันได
ต่อไปอยู่นะคะว่าทางไหนนะคะ
ย่าหมวกของแม่อ่ะหมวก
บริเวณวัด กว้างขวางดูสะอาด ไปแล้วครับ หลวงพ่อ
ทองที่ขึ้น มันจะ
ขึ้นก็ดี
มันจะไปแบบสามสามสาม
นี่นะ ทุกคนครับทำให้มันได้องศากันนะจ๊ะ นะจ๊ะแบบนี้นะครับ
ที่ โรงแรม เขาก็มีกิจกรรม
เมีต้นไม้ลาที่มันจิ้มปุ๊บแล้วมันก็จะหลับ
ทำ เล็กน้อยๆวันนี้ ทำพัดลม <laughs> ลองดูนะครับ
พอเราจิ้มปุ๊บมันจะนอนมันจะหลับทีนี้อ๋อขอนอนต่ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยต้นเนี้ยที่เขาเอาไปปลูกที่ญี่ปุ่นเอาไว้วัดแรงสั่นสะเทือนของตึก